สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนใส่เข็มขัดนักเรียนชายแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาดูส่วนประกอบของเข็มขัดก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนหัวค่ะ แล้วก็หูของเข็มขัดนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำส่วนปลายของเข็มขัดฝั่งนี้นะคะ ส่วนปลายค่ะร้อยเข้ามาในหูกางเกงนะคะ จากฝั่งซ้ายค่ะ แบบนี้เลย แล้วร้อยจนรอบเอวเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้อยเข้ามาในหูของกางเกงจนรอบเอวเลยค่ะ จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เมื่อร้อยเสร็จก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ส่วนปลายของเข็มขัดก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ และส่วนหัวของเข็มขัดก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนปลายของเข็มขัดค่ะร้อยเข้ามาที่หัวของเข็มขัดแบบนี้เลย นี่นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ค่ะดึงให้พอดีกับเอวของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใช้เข็มตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปที่รูแบบนี้เลย แล้วนำปลายของเข็มขัดนะคะ ใส่เข้าไปที่หัวเข็มขัดอีกช่องนึงค่ะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะดันส่วนหูของเข็มขัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ดันมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะเก็บส่วนปลายของเข็มขัดนะคะเราทำการวัดดูก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส่วนปลายของเข็มขัดค่ะร้อยเข้ามาที่หัวกางเกงแบบนี้นะคะ แล้วเก็บส่วนปลายของเข็มขัดแบบนี้เลย นี่นะคะ ทีนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการใส่เข็มขัดค่ะ